เรียกว่าก็เป็นหนึ่งทริปที่ทำเอาแฟนๆฟินกันทั่วหน้า ดีต่อใจไม่ไหวจริงๆค่ะสำหรับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิชญ์และโฟร์ทณัฐวรรธน์กับการร่วมทริปสุดพิเศษ
กับกิจกรรม Nekko Go to Hokkaido with GeminiFourth ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมค่ะ ซึ่งทั้งสองหนุ่มเจมีไนน์โฟร์ทก็ได้ร่วมกิจกรรมกับผู้โชคดีกับ Nekko ค่ะ บรรยากาศของกิจกรรมทริปนี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นท่ามกลางความหนาวเย็นของหิมะในฮอกไกโด ที่ทั้งหวานฉ่ำและโรแมนติกสุดๆค่ะ เรียกได้ว่ามีโมเมนต์น่ารักของทั้งสองหนุ่มในทริปนี้เพียบทำเอา เอฟ ซี ที่ได้ติดตามทั้งในสถานที่จริง และผ่านทางโซเชียลมีเดียใจละลายไปตามๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหิมะ การถ่ายภาพคู่สุดอบอุ่น แม้แต่รอยยิ้มที่แจกจ่ายให้กับแฟนๆนั้นก็ดีต่อใจจริงๆ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์ฟินๆ มาให้แฟนๆ ได้ชมกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปจากผู้โชคดีด้วยนะคะ
กดได้ยังจะได้พูด ไม่พอแล้วจะไหม้หมดอันแล้วให้มอดเองว่า จะไหม้หมดอัน
เอามา เร็ว มาเร็วโฟด
คนไหนลูก
นี่
อ้าว
เอา โอ้โหแล้ว
นี่ไม่ใช่ เพราะมันดื้อ
ไม่ใช่แล้วดูดู
ไม่ยอมใส่เสื้อมันดื้อ
ดูแล้วดูแล้วใส่ฟิลเตอร์หน้า
เนี่ย เนี่ย
<laughs> ดูได้
อ่าขอบคุณคนข้างๆนะครับ ที่คอยอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับอ่า ขอบคุณแม่ผมด้วยที่มาผมวันนี้ เดี๋ยวไปหาแม่สักนิดหน่อย นะขอขออนุญาตไปอยู่กับคุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเจมีไนน์ไปเดินด้วยสนใจว่าเดินกับผมไหมกับคุณแม่ไหมครับผม อ่าไม่เป็นไรถ้าอยู่อยากอยู่ส่วนตัวก็ได้ครับผม
ผมคุยกับแม่คุณเรียบร้อยแล้ว
เออ
ผมพาแม่คุณไปเฉิดฉายเอง
อ่าวันนี้เดี๋ยวเจมีไนน์พาแม่ไปดูบันนี่ ใช่ หรือว่าจะให้แม่ผมแต่งเป็นบันนี่ แต่อย่าเลยนะครับเพิ่งกินทานข้าวมาอิ่มๆอย่าไปจินตนาการเลยเดี๋ยวมันจะออกหมดหมด ครับผมอาจจะไม่ได้มีอะไรจะกล่าวสุนทรพจน์ไหมครับผม
ขอบคุณเอ่ออีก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 สองคนแล้วกันนะครับเอ่อเจมีไนน์นะครับกับกับโฟร์ทนะครับ เอ่อเจมีไนน์กับโฟร์ทนี่เขาเรียกว่าส่งงานหนักมากๆนะครับ ก็เรียกว่าเอ่อได้ได้ได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วคือการที่จะได้มาเที่ยวทุกคนแล้วก็เอ่อได้มาใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนเป็นเวลา ห้า วันนะครับผม ถ้ามีใครไปสตาร์ลิมปิกเดี๋ยวน่าจะได้เจอกันนะครับผมมีใครไปสตาร์ลิมปิกไหมครับ อ่าโอเคเลิศเลิศสมันตัน ครับผมเจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
รถบัสเรียงแถวเข้าจอดตรงนั้นนะครับ คือจอดได้ไม่กี่ที่เอง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แจกไปสองแล้วนะรอบเนี้ย
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ